สวัสดีค่ะ เจอกับแม่เนียมอีกแล้วค่ะ วันนี้จะเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ไก่ผัดวุ้นเส้นกระหล่ำปลีค่ะ ส่วนประกอบที่แม่เนียมใช้นะคะ มีไก่ มีกระเทียม มีวุ้นเส้น กระหล่ำปลี แครอทนิดหน่อย แล้วก็ มะเขือเทศหอมหัวใหญ่นะคะ เมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะ มาทำกันเลย เปิดไฟใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไป รอน้ำมันร้อนนะคะ เครื่องปรุงวันนี้ยายใช้ ซอสฝาเขียว ฝาเขียว น้ำมันหอย รสดี ชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทย เปิดไฟใช้ไฟกลางนะคะ ใครใช้แก๊สใช้ไฟกลาง เปิดไฟน้ำมันร้อน น้ำมันร้อนเอากระเทียมลงไปผัดค่ะ กระเทียมลงไปผัดนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ วันนี้ยายใช้ไข่สองใบนะคะ เมนูง่ายๆอีกแล้ว ผัดวุ้นเส้น ใส่ไก่ ใส่กระหล่ำปลี กระเทียมหอมแล้วนะคะ เอาไก่ลงไปผัดให้สุกค่ะ ใครจะใช้หมูใช้อะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้ยายมีไก่ค่ะ เลยใช้เนื้อไก่ เมนูง่ายๆค่ะ ผัดไก่ให้สุกค่ะ ไก่ให้สุกนะคะ ใช้ไฟกลาง ใช้ไฟกลาง พอไก่สุกแล้วนะคะ พอไก่สุกแล้ว เอาไข่ลงค่ะ เอาไข่ลง ให้ไข่มันเซ็ตตัวนะคะ รอให้ไข่เซ็ตตัว เมนูง่ายๆค่ะ วุ้นเส้น วุ้นเส้นนี้แช่น้ำก่อนนะคะ วุ้นเส้นแห้งค่ะ เราใช้วุ้นเส้นแห้งก็ต้องเอาไปแช่น้ำให้มัน นิ่มก่อนนะคะ พอไข่เซ็ตตัวดีแล้ว ก็ผัดให้เข้ากันกับ ไก่เนื้อไก่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ลดไฟลงนะคะ มันจะไหม้ก่อน เอาวุ้นเส้นลงค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศแครอท ผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำได้คลุกคลิก เติมน้ำได้ค่ะ ก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรส ซอสฝาเขียวหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ชูรส ครึ่งช้อนชา รสดี รสดี หนึ่งช้อนชา น้ำมันหอย น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะ เส้นเราจะได้นุ่มขึ้นมาหน่อย เร่งไฟได้ค่ะ เร่งไฟขึ้นมา ชิมดูเลยนะคะ ชิมดูเลย เอาให้มันถูกใจตัวเองนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ เราจะได้รู้ว่ามันขาดอะไร มันไม่พออะไร น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ รสชาติถูกใจแล้ว แล้วก็เอากะหล่ำปีลงเลยค่ะ อันนี้สูตรแม่เนียมนะคะ กะหล่ำปี กะหล่ำปีสุกง่าย ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นไงคะ เหมาะกับทุกคนในครอบครัวค่ะ ไม่แพงด้วยนะคะ ประหยัด ใครจะใส่ไข่มากกว่าสองฟองก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เอาพริกไทยโรยหน่อย ให้มีความหอมขึ้นมา ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ หรือใครมีเด็กทานด้วยก็ไม่ต้องใส่พริกไทยนะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหม ไก่ผัดวุ้นเส้นกะหล่ำปี ลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ เป็นไงคะ เมนูง่ายๆ เร่งรีบเนี่ยได้สบายเลย โอเคนะคะ ลองทำทานกันดู คงไม่ยาก ง่ายๆ แม่เนียมเสนอเมนูง่ายๆ ทุกเมนูนะคะ ลองทำดูนะคะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่เนียมนะคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ เป็นยังไง ติชมแม่เนียมได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ